กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนชาว YouTube Delicious eat กินแซ่บ by yakorn นะคะ มื้อนี้กะนำผลไม้ที่น่ากินน่าทานของชาวยุโรปมาฝากเพื่อนๆ อีกแล้วนะคะ มีอะไรบ้าง ดูนะคะ เชอร์รี่ สตรอเบอรี่ กิโลละ 10 ยูโรเจ้าค่ะ ลูกใหญ่ๆ โตๆ สดๆ จากสวนเลยนะคะ เพื่อนๆ น่าทานมากค่ะ 10 ยูโรนะคะ ไปเอาสดๆ จากสวนเลยพี่น้อง yakorn ไปเอามา 1 กิโลค่ะ แล้วก็มีองุ่นนะคะ องุ่นไร้เมล็ดค่ะเพื่อนๆ ไร้เมล็ดนะคะ รสชาติหวานฉ่ำมากนะคะ สีแดงสีเขียวไร้เมล็ดทั้งนั้นเลยนะคะ เจ้าขา อันนี้ออกจะแพงซะหน่อยนะคะ กีวีนะคะ ลูกหนึ่ง 59 เซนต์ค่ะที่รัก ลูกละ 59 เซนต์นะคะ พันธุ์เนื้อเหลืองค่ะ ของประเทศไหนไม่รู้นะคะ เชอร์รี่ เชอร์รี่ตัวนี้อยู่ที่กิโลละ 6 ยูโร 50 สตางค์เจ้าค่ะ ราคายังคงเดิมอยู่นะคะ ลูกใหญ่ๆ โตๆ หวานๆ ฉ่ำๆ เพื่อนๆ มาร่วมสนุกกับการกินผลไม้กับ yakorn นะคะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างมาค่ะ เอามาลงมือกินผลไม้กับ yakorn นะคะ ที่รักทุกคน สวยมากนะคะ สดๆ สวยๆ เลยเนาะ นี่ เอาลูกใหญ่ๆ โตๆ เลยเจ้าค่ะ ยุโรปทุเรียนราคาแพงมากนะคะ แล้วก็กินผลไม้ของท้องถิ่นที่เขามีก็แล้วกันเนาะเพื่อนๆ เนาะ ชิมกันค่ะ หวานมาก หวานมากค่ะที่รัก มันหวานมาก ขอบอกหวานมาก สดสวยมาก สดสวยอยู่บอกใครเชียวค่ะ ลูกใหญ่ๆ โตๆ ตึมองุ่นกัน รสชาติเปรี้ยวต่างกันนะคะ หวานก็ต่างกันเนาะ อันนี้หวาน หวานออกหวานเลย อันนี้หวานอมเปรี้ยวค่ะ และลูกสีเขียวนี้ พันธุ์สีดำอร่อยกว่านะคะ มา กินสตรอเบอรี่ กินเชอร์รี่กัน หวานชื่นใจ อันนี้ไม่มีเปรี้ยวนะคะ หวานอย่างเดียว ชื่นใจมากค่ะที่รัก คุ้มค่านะคะ คุ้มค่ามากเลยที่รัก หวานมาก อร่อยสุดยอด เป็นเพื่อน สดๆ สวยๆ ไปแล้วเจ้าค่ะ มาแวะชิมให้ดูนิดหน่อย ไปแล้ว ส่วนลูกนี้เดี๋ยวก่อนต้องเอาไปปอกก่อน ปอกเปียกก่อนนะคะ จากลาท่านผู้ชมไปแล้ว เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครไลค์ใครชอบนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ yakorn ด้วยนะคะที่รักทุกคน สำหรับคลิปนี้จากท่านผู้ชมไปแล้ว สำหรับชาว YouTube Delicious Eat กินแซ่บ by yakorn บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะ